บางคนก็ทำแกงมาเป็นหม้อเงี้ยมาให้ตัก ใช่ครับ สำหรับโอกาสที่จะเปิดธุรกิจใหม่สำหรับจนกว่าโควิดมันจะดีขึ้นหรือ เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นหรือว่าโอกาสที่มันจะกลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมนะครับเราก็เลยมีแนวคิดนี้นะครับว่าเราจะทำจนกว่านั่นนะ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม มีรายงานว่าชมรม FOMA Pattaya และกลุ่มเพื่อนคนโรงแรมเมืองพัทยา ได้จัดจำหน่ายอาหารราคาประหยัด ภายใต้ชื่อกิจกรรม ข้าวแกงเราชนะ เราไม่ทิ้งกัน ราคา สิบ บาท โดยใช้พื้นที่หน้าไทยอุดมอพาร์ตเมนต์ หลังร้านข้าวต้มปลาเกาะสีชัง ถนนตัดแยกปริญญาเข้าซอยโพธิสาร เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรีเปิดจำหน่ายอาหารให้ประชาชนทั่วไป และผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ทางชมรม FOMA Pattaya และกลุ่มเพื่อนคนโรงแรมเมืองพัทยา ได้ระดมทุนทรัพย์ และรวมพลังการจัดทำอาหารประเภทข้าวแกง วันละ สองถึงสาม เมนู จัดจำหน่ายเป็นกับข้าว ถุงละ สิบ บาท ข้าวสวยถุงละ ห้า บาท และข้าวไข่เจียว กล่องละ สิบ บาทเพื่อช่วยเพิ่มช่องทางในการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนชาวเมืองพัทยา และพี่น้องกลุ่มคนโรงแรม ที่ต้องว่างงานในช่วงที่มีมาตรการควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งรอบแรกและระลอกที่สอง ให้มีพลังใจที่จะต่อสู้ชีวิต ฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ต่อไป ด้านนายมนัสพงษ์ คำคุณนะ ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมในเครือไฮโซโฮเทล ในฐานะที่ปรึกษาชมรม FOMA Pattaya ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มจัดกิจกรรมข้าวแกงเราชนะ เราไม่ทิ้งกัน ราคา สิบ บาท ที่จำหน่ายอาหารราคาประหยัด ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ดังกล่าว ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า จะจัดกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาของทุกวันหรือจนกว่าอาหารจะหมด และจะจัดไปอีกประมาณ สอง เดือนกว่า จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย หรือจนกว่าจะไม่มีทุนทรัพย์ ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาที่สนใจอยากร่วมสนับสนุนกิจกรรม สามารถติดต่อโดยตรง เพื่อร่วมสมทบวัตถุดิบการทำอาหารได้ที่นี่ หรือติดต่อได้ที่แฟนเพจ FOMA Pattaya สำหรับชมรม FOMA Pattaya หรือชมรมฝ่ายบริหารงานต้อนรับส่วนหน้าเมืองพัทยา จัดตั้งขึ้นโดยรวบรวมสมาชิกคนโรงแรมเมืองพัทยา ในระดับผู้บริหารและผู้จัดการ เพื่อแบ่งปันข้อมูลอันเป็นประโยชน์สำหรับการปฏิบัติงาน การแก้ไขปัญหา รวมถึงการแบ่งปันข้อมูลต่างๆ ด้านการโรงแรม เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของสมาชิก ในการยกระดับและพัฒนาการบริหารงานต้อนรับส่วนหน้า ที่ถือว่าเป็นหน้าด่านแรกที่เปิดเข้าสู่โรงแรมซึ่งถือเป็นธุรกิจหลักที่ขับเคลื่อนเมืองพัทยาและประเทศไปพร้อมกัน
แนวคิดเนี้ยเราเราเรา เพิ่งมาประสบปัญหาโควิดระลอกที่สองนะครับซึ่งหลายๆท่าน ก็ได้ ประสบปัญหานะครับในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของการวิลิเวอร์เปใช่ไหมฮะแล้วก็บางส่วนก็มีเลิกจ้างไปอะไรไปซึ่งต้นทุนในการใช้ชีวิตประจำวันมันก็ยังสูงอยู่เราก็เลยมีแนวคิดในเพื่อนกลุ่มโรงแรมเฮ้ยเราจะทำยังไงที่จะช่วยไม่เฉพาะกลุ่มโรงแรมนะครับหมายถึงบุคคลทั่วไปด้วยเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราลองทำ อาหารที่ที่ลดต้นทุนในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับว่าให้เขาสามารถประคองชีวิตได้ได้ได้นานขึ้นเพื่อที่จะ รอสำหรับโอกาสที่จะเปิดธุรกิจใหม่สำหรับจนกว่าโควิดมันจะดีขึ้นหรือ เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นหรือว่าโอกาสที่มันจะกลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมนะครับเราก็เลยมีแนวคิดนี้นะครับก็เลยเริ่มทำกิจกรรมอาหารถุงละสิบบาท นะฮะข้าวห้าบาทโดยเราได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านเจ้าของสถานที่ก็คือที่ไทยอุดมอพาร์ตเมนต์ท่านให้สถานที่ฟรีเรามานะครับแล้วก็มีเพื่อนของโรงแรมด้วยกันก็ร่วมบริจาคหลายๆที่นะครับโดยก็มีเซ็นเตอร์พอยต์มีข้าวสารมีน้ำแล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกร่วมบริจาคกันมาก็ห้าร้อย หนึ่งพันแล้วแต่นะครับเราก็เลย มาทำทุกวันโดยจะเริ่มตั้งทำตั้งแต่สิบโมง เริ่มทำการขายสิบโมงถึงบ่ายโมงทุกวันนะครับโดยสิบบาทส่วนเมนูนะเราก็จะผัดกันไปก็จะมี หลายๆท่านภาคส่วนนะครับมาช่วยร่วมบริจาค